ครับสวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านคือเก่าครับมื้อนี้มากับพรานครับพรานสองคน มากับบ่าวคมและบ่าวสับครับเอาต่อนะครับ บ่าวอั๋นเห็นไว้นะครับ เพิ่งพลาดไปเอาครับ ผมดับไฟเลยพี่น้อง เอาน้ำมันครับน้ำมันสุก
แม่มันห่างถึงก็
โอ้ลวดเหียแล้ว
คันมึงอย่าไปเลี้ยงนั่นเอาไปได้เบิดคนละแม่นะเด้อ
เอาน้ำมันสุก
ลวดเหียแล้ว
สุกแล้วก็เอาไปอัดหูเอาซื้อครับเอาง่ายๆครับบริบริจูดเอาด้วยพี่น้อง ป้านเพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ มันมีสองห้างครับห้างใหญ่กับห้างน้อยอยู่ใต้กันครับเพิ่นจะไปเลี้ยงพร้อม
โอ้หางล่างนี่บ่อยู่วะ
มันบอก
อยู่อยู่
ลูกมันไม่ยืนงัด
อยู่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 มีแม่อยู่กว่าห้างน้อยนะ
ซีข้างไหน มีแม่ก็ ลูกน่าน่าบ่นะ เออนะ เสียงมันนะเสียงห่างไง ตัด
เอาไปเบิดหางนี่
กูเรื่องไก่ตัดกูทำไม่มาเนาะ
บ่ไปเบิดหางนี่
คือทางอะไรกันยามันเตะกะ
เอาดีๆมัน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 เสาห้องบ่มันเสาบินลง
กูได้นะนะหางล่างเปิดได้ปะเดี๋ยว
นั่น
เอา
เพิ่นพูดบนนี้เนาะ
โมเมนต์มันมีไล่เปียวโอ้ปิดอ่ะ
บนนี้อุ้มนี้ตกแล้ว
มันเปิดกูนะ
ต้องไปได้อ่ะ
พูดข้างล่างนะ
มันมัน
เสียงแม่ดังโซๆเลยครับ
ยัดเขาในนี้ดันออกได้บ่
สูบน้ำมันเบนซินครับพี่น้อง วิธีพานมันเอาต่อครับบริสุทธิ์ครับ เสียงแม่ดังฟูวือเลยครับมันเมาน้ำมันเบนซินครับ
อ้าวไม่รู้
พูดเอาด้วยจอย
มันบ่มีจูนี่นะ
มีมันมีตัวหัง
บ่มันบ่มีหังมันบ่มีลูก
เออหังหังไว้มันมันมีแม่อยู่กว่า
มีเมียแต่บ่มีลูก
อืม โอ้เสียงแม่ดังวือๆเลยครับพี่น้อง คือกินน้ำมันเบนซินครับ
โอ้มันเอาพี่
เดี๋ยวโอ้กะ
โอ้โห
ต้องเปลวนะ
เบิ้ง เบิ้งหูเปียวนี่ดิ
ว่าห่างเจ๊ห่างเจ๊
โอ้ เอาอีกแล้วพานเด้อ
พอแล้วพอแล้ว เงียบ
แม่ดังบื้อๆเลยครับพี่น้อง เสียงบินในห้างครับ
ตรงนี้ตรงนี้
บอกขึ้นไปจะดัน
มันจะโอ้กันขึ้นเลยเนาะ
นางพยายามมีหางเดียวนะโอ้หางรู้กำลังอันนี้นะเอาไปเลี้ยงนะ
โอ้เสียงแมวดังบื้อๆเลยครับบิน
โอ้เห็นบ้านหางนี้กูนี่
ไหน
อยู่บ่อยู่ทุกวันนี้พอบุ้ง
เหนียวนี่
โอ้เนี่ยไก่ตัดตัดเอาที่ไปเปิดหางให้เลยนะ
ดูเนาะ หาเรื่องเนาะ ครับ มา นี่เลย นี่คนเด็กที่
โอ้นั่นมีแท้
โดนปึ๊บ
โอ้มาเลยนะ
เมาแล้วเมามันเป็นสินแล้วนะ
ดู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 เนี่ย เวลามัน นั่นอะไร ถ้าเอา
ผ่านตัวมันกำลัง ปาดเอาห้างครับพี่น้อง
อีกที่คุณจะนอนไป
สูตรนี้ไม่ต้องจูดครับ มันเป็นสิ้นอุดหูแปวเลยครับ
แม่มันตายครับ หมดสิหายด้วยเนี่ย
เบาคม
หมดสูญพันธุ์
เบาคมว่าเดี๋ยวแม่มันจะตายครับ โอ้แม่มัน ถ้าแม่มันบ่ตายนี่เขามันสามารถไปก่อห้างใหม่ได้อีกครับบ่จิบแมวครับ
โอ้ขอท้าไว้นี่เอานี่เอาเอาแต่หางโจกเอาแต่หางแล้วก็เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้ให้มันทัดหนึ่ง
โอ้ไม่ต้องไป
บ่ต้องเอาไว้เพราะ
ไม่เลย
หมอบุญเขาซักแล้ว หมอบุญเขาซักแล้วพี่น้อง
ไม่ยังเหรอ
พอดี
โอ้เอาเอา
ได้ไปใส่บุญเขาซักพอดีพอดีเลย
เอาไม่ได้นะเหมาเหมาไม่ได้
แม่มันตายแม่มันยัง
นี่มันยังอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่าเอาตัวเอาโกเนี่ยมันโกพวกเก่านี่โก ขึ้นมาโกไม่เลย
ใช่
ว่ามันสิหายว่าซั่นครับ บ่าวคมมันว่า เดี๋ยว
ขาดคนได้เยอะเลย นี่คือทำไมตั้งตั้งปั้นเขาเอาเลย กับเลี้ยง
บางคนก็เจ้าก็หาไปเลี้ยงครับ กำลังขาดครับกำลังขาดครับ มาลุ้นกันว่า ลูกมันสิหลายบ่ครับ ว่าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่แหละครับ
ใส่ข้าวสากครับเนี่ย
มันมากครับ
ข้าวสากครับ นี่
โอ้ ขาดแล้วพี่น้อง แม่มันในเหย้าครับกัดกัดห้างออกมาเลยครับ เทน้ำมันเข้าไปอีกครับเทน้ำมันเบนซินเข้าไปอีกครับ
ตัวข้างน่ะ
แล้วมันทึกน้ำมันเบนซินแล้วมันเปี้ยบ่ ห่างมันนะ
ไป
น้อยบ่หางหางหางน้อยบ่
เอาแต่แม่มันเนี่ยเพียง
ครับ
น้อยก็เอา
บ่าวโคมว่าหมอบุญเขา
วัดวัดหางน้อย
เออเอาน้ำมันไปราดแล้วเนาะ
สากแล้วครับ
โอ้น้ำมันราดมันก็โอ้
ได้ ตัวไปใส่บุญเขาสากโอ้ยผู้เฒ่าดีใจขนาดเลยครับ
พอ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 
นี่ครับ เพื่อความแน่ใจ อุดไปมองที่มันกัดออกมาครับยันแม่มันครับเพราะว่าวิธีการนี้คือแม่มันแม่ตอบ่ตายครับ สังเกตฟังเสียง แม่มันเศร้าบินแสดงว่ามันสลบแล้วครับ ผ่านเพิ่น มีมากห้างเด้อพี่น้องเนี่ย
เลย เลย ที่ไหนบ่
โอ้มีลูก
เอา มันเดือนยังแล้วเนี่ยมันเดือนสิบแล้วด้วยนะ
แต่ผมก็คือ
เบิ่งพี่น้องกำลังมั่งครับ
มีลูก
หยุดนะ
วัดนะ
พัด พัดแล้วอือ ละ อืมกำลังใส่อยู่
เป็นว่าตัวกำลังใส่ครับ
ห่างแต่แบบแม่ห่างที่ก็เอา เออนะนะ
มันมากอไม้นะที่ แม่ต่อครับพี่น้อง บ่ตายเด้ครับเนี่ย แต่ยุ่ยๆอยู่ มากเราต้องเฝ้านี้ได้บัดครับนี่ไปมังไหมครับ
ทำมึงเอาไป
บ่มากปานใดครับ มอเตอร์ไซค์ แสดงว่ามันสิหลายครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ